สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูการที่เราจะนำสาย cable tie นะครับ ที่เราใช้แล้วนะครับ โดยเราจะแกะให้มาใช้ได้อีกนะครับ ปกติแล้วนี่สายพวกนี้นี่ พอเราซื้อมาเราใช้นี่ส่วนมากจะได้ตัดทิ้งนะครับเวลาเราใช้เสร็จนะครับ อันนี้ผมก็ใช้คลุมต้นช้อนเงินช้อนทองไว้นะครับ ตอนนี้ก็ถึงกำหนดแล้วครับที่ต้องแกะถุงนะครับก็ได้เวลาแล้วผมใช้เวลา20วันนะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะปกติแล้วเราจะตัดทิ้งเลยก็ได้นะครับที่มันก็ไม่กี่บาทหรอกนะสายเคเบิลไท แต่ถ้าเราจะเอากลับมาใช้อีกเราจะทำยังไงนะครับมาดูกันนะครับ ตอนแรกนะครับเรามาดูที่สายเคเบิลไทนี่ก่อนนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับตรงนี้ มันจะมีเดือยอยู่นะครับถ้าฝั่งนี้ นี่ครับเวลาเราสอดเข้าไปใช่ไหมครับ ปึ๊บ ดึงย้อนกลับไม่ได้นะครับมันจะโดนล็อกนะครับ เราก็จะ กดเดือยนะครับตรงนี้ออกลงนะครับ แบบนี้นะครับ อาจจะใช้เข็มก็ได้นะครับ ครับมันก็จะดึงออกได้นะครับ ทีนี้เรามาดู การใช้งานจริงนะครับ ผมจะใช้เข็มนะครับไปกดตรงเดือยนะครับ นี่ครับเราก็ นะครับกดเดือยตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงย้อนนะครับ ก็จะทำได้นะครับ ก็ได้แล้วนะครับ สายเคเบิลไทของเราก็กลับไปใช้ใหม่ได้นะครับ ก็ลองทำดูกันนะครับเราต่อไปนี้เราก็ไม่ต้องใช้แล้วทิ้งอีกแล้วนะครับ ใช้งานเสร็จแล้วก็แกะออกมาใช้อีกครั้งได้นะครับ ก็ หากชอบคลิปผมก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ